แอมวัตเตอร์ โอเชียนมารีนา โอเชียนอ๋อโอเชียน
พอดีจอดเรือยอชต์ไว้
โอ
มาดู
มาดูมาดูเรือยอชต์เรือยอชต์จอดทิ้งไว้นานแล้วตั้งแต่โควิดรอบแรก
ประกาศขายไปแล้ว
<laughs>
สิบล้านไม่มีใครซื้อ
เลยเข้ามาดูสภาพเรือหน่อยว่าจะเป็นยังไงครับ ถ้าตอนนี้ยังขายไม่ได้เราก็จะลดราคาไปอีกครับ <laughs> ถนนก็สวยดีนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไป เนี่ยนะครับเราได้มาเข้ามาในโอเชียนอารีนานะครับ
โอเค
โอ้โห โอ้โหเรือเพียบเลยเรือเราลำไหนจำเรือตัวเองไม่ได้
ผมจอดไว้ตรงนู้นพี่
เอาเหรอ ไหนลำไหน
เดี๋ยว
ท้ายสุดนั่นเหรอ
ไม่ไม่อยู่ตรงกลาง
อ๋อตรงกลางไหม
ประกาศขายได้สิบล้านไม่มีใครซื้อ
โอ้นี่ไฮหาด อุ้ยหาดสวยครับเนี่ย
ก็นี่ไงที่หาดหาดลับอ่ะ
โอ้หันไม่ทัน เดี๋ยวค่อยค่อยแพนกล้องมาให้ดูดีกว่าเอาแค่นี้
อันนี้น้ำลงอะดิ
ที่จอดเรือยอชต์ของเรา เอาผมขี่รถผ่านไปเลย นี่นะครับแล้วเราก็จะไปต่อครับโอเค ฟ้าก็ฝนทางนู้นก็ฝนตกแล้วครับนั่น ทางนู้นก็ฝนตก เราก็จะไปแล้วครับ เนี่ยเรือของเรา ไม่รู้เรือของใคร <laughs> อ้างไว้ก่อน <laughs> มากระจ่าพงครับวันนี้
นี่ เป็นไงอ่ะ
ยังไงอะ เนี่ยทะเลนี่เรือยอชต์
ขายแล้วมันไม่มีคนซื้ออ่ะสิบล้านอ่ะ
โอ้โหอย่างสวยเลยครับเนี่ยแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้จะวนไปอีกหาดหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะวนไปอีกหาดหนึ่งครับจะไปดู หาดลับครับหาดลับ ไม่มีคนเข้าครับตรงนี้ เข้าไปดู เขาบอกว่า ไม่ค่อยมีคน มีคนเข้าครับ เราจะลองเข้าไปดูกัน โอ้เขากำลังทำถนนอยู่
ตรงรถออกเลยอ่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าตรงรถออกพอดีนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้างในให้ดูเลยนะครับตอนนี้พอแค่นี้เนี่ยเรามาถึงบาร์ลับนะครับตรงนู้นนะครับแต่พนักงานต้อนรับเยอะเกินเราจะสู้ไหวไหมครับเนี่ย อ๋อเขาก็ต้อนรับเราดีนะครับเขาก็วิ่งผ่านไปเฉย
เออเจ้าพ่อเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่หรอไม่กล้าหรอก โอ้โห เทียบเลย
โมโมบีชโมโมบีช
ตรงนี้คือตรงไหนเนี่ย อันนี้เป็นที่แห่งใหม่ที่เปิดหูเปิดตาเราเลยเพราะเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีที่อย่างนี้อยู่
ใจสายดื่มไง
อ๋อตรงนี้มันจะเป็น นักเที่ยวครับตรงนี้ เราแค่แวะมาผ่านมาดูนะครับเราไม่ได้ตั้งใจเข้ามาหรอก เพราะว่าเขาเขียนว่ามันลับเขาก็เลยเราก็เลยเข้ามา โหทะเลหาดทะเลส่วนตัวนะเนี่ย โหต้นมะพร้าวน่าผูกเปมากเลยอ่ะ มีเบ็ดด้วยอ่ะโอ้โห โอ้ยนี่ไงมีสาวๆนั่งอยู่ด้วยนี่ไง
เออเบียร์สักขวดแล้วล่ะ
ได้ดิ
เบียร์สักขวดแล้วล่ะ
นี่ไง
จะรู้ว่าราคามันจะขนาดไหน
โอ้โห
เข้าไปดูกันหน่อย
พง ถามกันก่อนก็ได้ เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถามราคาเบียร์ก่อนพงอยากอยากรู้ว่าเบียร์ราคาเท่าไหร่ แต่สำหรับผมผมว่า ไม่ดีกว่า